สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปจังหวัดขอนแก่นกันนะฮะ จะไปดูเกมระหว่างปัตตานีกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องอาบน้ำแต่งตัว เดี๋ยวจะรอเพื่อนมารับนะฮะ เดี๋ยวขออาบน้ำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไป ครับ แล้วเราก็แต่งตัวกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปในเมืองกันไปบขสนี่ อันนี้คือโชเฟอร์เราเองที่จะพาไปส่งเราวันนี้ ครับผม เดี๋ยวไปกันเลย ขอบคุณมากครับผม เจอกันครับ เจอกันพรุ่งนี้ โอเค เจอกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่บขสสกลนครแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป อ่า จังหวัดขอนแก่นครับจะใช้ระยะเวลาประมาณ สาม ชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านั้น อ่า ถ้าตามกำหนดก็จะมาประมาณเก้าโมง เรากันไปครับผม
เออ
ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงตรง รถมาพอดี ถือว่าเร็วตรงเวลามาก เดี๋ยวก็ขึ้นรถดีกว่าตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะรอรถ เดี๋ยวเรียกรถเข้าเมืองกัน เราจะไปที่พักก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกิน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบแปด เดี๋ยวหามอไซค์ก่อน เจอกัน
เนาะ
ใช่ครับ
เรียบร้อย
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับโชคดีน้อง
ขอบคุณมากครับขอให้ดีครับพี่
ได้
เจอกันครับ
เจอกันเจอกัน
ว้า นี่ก็เวลาบ่ายสองสิบสี่นะฮะ เดี๋ยวก็คิดว่าจะนอนก่อนสักแป๊บ นั่นแหละ เดี๋ยวเจอกัน นี่ก็คือกับข้าวมื้อแรกของเราเอง บ่ายสามโมงกินข้าวมื้อแรก
Two thousand years later.
และนี่ก็เป็นเวลาสี่โมงสามสิบเจ็ด เดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกกัน ไปเดินเล่นก่อน ระหว่างรอดูบอล แล้วก็นี่ เป็นไง พร้อมจะเป็นแฟนบอลพลัดถิ่นหรือยัง เมื่อกี้ก็อาบน้ำมาด้วย สรุปไม่ได้นอนกินข้าวเสร็จดู YouTube ก็ลุกไปอาบน้ำแต่งตัว เตรียมตัวออกไปข้างนอกกันจ้า Let's go. ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเจ็ดนาที เดี๋ยวก็จะเรียกรถไปสนามบอลกันละ เจอกันที่สนามจ้า ไป ตอนนี้ก็ถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังเข้าสนามไม่ได้ ยังไม่ได้ซื้อตั๋ว เดินไปก่อน นี่ก็คือบรรยากาศก่อนเกมนะฮะ ข้างนอกก็จะมีร้านขายของแฟนบอลเพียบเลย ก็มีร้านขายของ แล้วเราก็ได้ตั๋วมาแล้ว นี่นะ สองร้อยบาทสำหรับทีมเยือน โอเค เดี๋ยวเข้าประตูกันเลยอ่าแล้วเราก็มาเจอกับพี่พี่ พี่พี่ๆแฟนบอลแฟนบอลปัตตานีอะก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวบอลก็จะเริ่มเตะกันแล้วครับผมเดี๋ยวนั่งรอกันเลย ดูนักเตะซ้อมกำลังวอร์มกันเลย
จังหวัดขอนแก่นไปแข่งฟุตบอลทรูไวลีสู่สายลีกสองนัดที่ห้าระหว่างสโมสรปัตตานีเอฟซีพบกับสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด
นี่นะฮะในอีกไม่กี่นาทีก็เกมก็จะเริ่มแล้ว นี่นะฮะนักเตะปัตตานี เอฟ ซี
ขอนแก่นยูไนเต็ด
ดาวซัลโวของทีมนะคาร์ลอสเนโต Checking goal มีเช็คเช็ค วี อาร์ กรรมการไปดู วี อาร์ คำตัดสินว่ายังไง ไม่ได้ประตู ไม่ได้ประตู เดี๋ยวจะขึ้นไฮไลท์ เดี๋ยวขึ้นไฮไลท์ให้ดูว่า ตัดสินว่ายังไง ไฮไลท์ล้ำหรือไม่ล้ำปัตตานีได้ฟรีคิก บริเวณหัวกะโหลก มาคนเดียว ได้อยู่ โอ้ย หลุดกรอบ โอ้ โอ้โห ฟาว ได้ยังไงครับนี่ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก อันนี้ก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะฮะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อ ยังเสมอศูนย์ศูนย์อยู่ เดี๋ยวถามความเห็นพี่ๆ พี่ๆเห็นว่า รูปเกมวันนี้เป็นไงบ้าง
ถือว่าสูสี
สูสี
สูสีทั้งสองทีม
คิดว่าวันนี้จบจบสกอร์เท่าไหร่
อาจจะศูนย์ศูนย์ก็ได้
ศูนย์ศูนย์ก็ได้
ใช่เพราะ
มีมีหนึ่งแต้มกลับบ้านก็ยังดี
อินชาอัลลอฮ์
อ่าโอเค ลุ้นกันต่อครึ่งหลังครับผม ไประหว่างรอไปพักกินน้ำแป๊บหนึ่ง ระหว่างพักครึ่งก็จะออกไปซื้อน้ำกินหน่อย รู้สึก แสบคอ <coughs> ตะโกนตะโกนจนหมด ขนาดครึ่งแรกนะเนี่ย ไปซื้อน้ำกันก่อน ได้น้ำมาแล้วหนึ่งขวด ช่วงพักครึ่งแฟนบอลลงมาซื้อของเยอะมาก ดูจากข้างหลัง ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว ของจริง ของจริง ไม่มีฟาวล์แล้ว เริ่มครึ่งหลังได้ หนึ่งนาทีกับสองนาที ปัตตานีขึ้นนำแล้ว ถือว่าครึ่งหลังเริ่มต้นได้ดี ขึ้นนำตั้งแต่ หนึ่งถึงสองนาทีแรก ถือว่าแก้เกมได้ดีครับ ปัตตานีเอฟซี โอ้พลิกบอลสวยมากโอ้ฟาวไอ้ฟาว ไอ้ฟาว อันนี้แฟนบอลก็ เริ่มมีชีวิตชีวา
ป้องกันให้ได้ป้องกันให้ได้ ดีเลยให้ได้ดีเลยให้ได้
เอา ขอนแก่นตีเสมอครับ
Few moments later.
ขอนแก่นได้จุดโทษ นาที เก้าสิบ บวกหนึ่ง ดูสภาพแฟนบอล เรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อหนึ่งขอนแก่นสี่ปัตตานีหนึ่ง จบเกม สี่ประตูต่อหนึ่ง
ครับในเกมที่ห้าครับขอนแก่นยูไนเต็ดเอาชนะปัตตานีเอฟซีไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับ
ตามนั้นครับ
จากในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์
แฟนบอลขอถ่ายรูป
บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
นี่คือบรรยากาศหลังจบเกม เก้าสิบ นาที นักบอลก็จะไปเดินขอบคุณกองเชียร์
และรางวัล Man of the Match นี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขเจ็ดฟิลิปเป้อโมริม สุดท้ายนี้ก่อนที
ถ่ายรูปด้วยนะ ไม่มีเพลง ไม่มีเพลงครับ สู้ๆครับเอาใหม่ครับไม่มีเพลงไม่มีเพลงที่จะร้องไห้ครับ แต่ ผมเล่นดีแล้วครับสุดยอดครับ สุดยอดครับเราทำดีที่สุดสุดยอดนะครับโค้ชสุดยอดนะครับมาล่อสุดยอดนะครับ สุดๆไปแล้ว Nice try bro ทุกคนเต็มที่แล้วครับทุกคนเต็มที่แล้วครับ เอาใหม่ครับกลับไปแก้ที่บ้านต่อครับ สู้ๆในบ้านเราต่อครับ ไม่มีเพลงไม่มีเพลงครับ Selama berkeping, tak ada lagu dah, tak ada lagu. ไม่มีเพลงครับ
ยอดครับ สู้กันต่อนัดต่อไป
ทีหนึ่งรออยู่พี่ ทีหนึ่งรออยู่
นักเตะขอนแก่นนะ กองเชียร์ก็ให้กำลังใจให้กลับไปทีหนึ่งใหม่ อันนี้ก็สุดยอดมาก เอาชนะไปได้สี่ประตูต่อหนึ่ง ปัตตานีก็สู้ต่อไปครับนัดหน้าเจอพัทยาในบ้าน เป็นกำลังใจให้ครับผม นี่นะครับมิตรภาพ หลังจบเกมแฟนบอลขอนแก่น อาสาจะไปส่งพี่ๆเขาที่สถานีรถไฟ ว่าพี่เขามี นั่งรถไฟกลับประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ว่าพี่เขามาแล้วก็กลับวันนี้เลยถึงพรุ่งนี้เช้าที่กรุงเทพ เนี่ยพี่เขาก็อาสาจะไปส่ง ถือว่าเป็นมิตรภาพหลังจบเกมนะ สุดยอดครับ พี่เขาอาสาจะไปส่ง ที่ที่ไหนนะไปตลาดโต้รุ่ง ไปหาอะไรกินก่อน
ไม่กลับเลย
ก็คือกินข้าวโต้รุ่งแล้วจะเดินไปสถานีเพราะว่ารถมันจะมาประมาณสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มนี่แหละโอเค เดี๋ยวผมไปส่งโต้รุ่งที่ไว้เดินไปมันประมาณไม่ไกลหรอก กิโล
คันนี้คันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวออกผมมาอีกคันนึง ทักทายภาษาบ้านพี่หน่อยผมไม่รู้ทักทายยังไง
อัสสลามุอะลัยกุม
สวัสดีขอนแก่นครับขอนแก่นยินดีต้อนรับนะ เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับที่คือเราไม่ได้เตรียมอะไรเพราะว่าเราไม่ยังไม่รู้
ไม่รู้ว่าจะแฟนปัตตานีมาไหม
นั่นแหละ
ก็เลยไม่ได้นะครับผม
ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้
ครับผม
ไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
ครับผม
เยี่ยมสุดยอดน้อมใจ
ดีโชคดีครับเฮ้ยบอย
ไป
ไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ ต่างดาว
ขอบคุณมากครับ
มีโอกาสยังไปเยี่ยมนะครับผม
อาจจะได้เจอพี่ปัตตานี นะอาจจะได้เจอยอดอยู่แล้วของแก่ง
มาหลังก็มาเยือนบอกว่า บางอยากตีกองเดี๋ยวเอากองมาให้ ไม่บอกอ่ะ
ไปก็ไม่ได้ตั้งอะไร อาจจะมีโอกาสกันหน้ากันหน้า
เอาเอา
นี่นะครับ มิตรภาพหลังจบเกม แฟนบอลก็มาส่ง ที่ตลาดโต้รุ่ง มาหาอะไรกินกันก่อน ถือว่าแฟนบอลก็น่ารัก แฟนบอลน่ารักมาก ให้การต้อนรับที่ดี เดินมาเมื่อกี้มีแต่คนสวัสดี ตกใจหมดเลย เขาไม่เชื่อว่าเราจะมา แต่เราก็มากัน มีอยู่เท่านี้ นี่ฮะ แฟนบอล แฟนบอลพลัดถิ่นทั้งหลาย ก็มีอยู่มาเท่านี้ เดี๋ยวขอตัวไปเดินตลาดก่อนสักครู่ นี่นี่นะฮะ แล้วก็แวะซื้อเคบับกันก่อน ก่อนจะกลับ เดี๋ยวขออนุญาตแวะเซเว่นก่อน ซื้อของ ซื้อของกิน ก็ซื้อน้ำเสร็จแล้ว น้ำเปล่ากับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่ต้องมี แสบคอหมดละ มันเย็นตา เออเยอะ โอเค ขออะไรปะ
Apa ya le
จอยมาใช่ไหม นี่ครับ เมื่อกี้ก็แยกย้ายกับพี่เข้ามา แล้วก็พี่เขาก็ อาสามาส่งที่ ที่พักของเรา น่ารักมากพี่ๆที่นี่ ก็เดี๋ยวก็จะเข้าพักกันต่อ ครับ ตอนนี้ก็ถึงที่พักของเราแล้ว แล้วก็ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที เดี๋ยวสักพักก็น่าจะอาบน้ำนอนเลยหน้ามันมากเลย วันนี้ก็ทั้งวัน ทั้งเดินทาง ทั้งดูบอล ก็แปลกใหม่ดีมาคนเดียว ก็อยากจะพูดว่านี่ก็เป็นทริปการเดินทางครั้งแรก คนเดียว ก็มาดูบอล ก็รู้สึก แปลกดี แล้วก็ดีที่ได้เจอพี่ๆเขาหลายๆคน พี่ๆก็น่ารักมาก พามาส่งด้วย แล้วก็พี่ๆแฟนบอลขอนแก่นก็ น่ารักเช่นกัน ก็พามาส่งเราถึงตลาดโต้รุ่ง ก็ซื้อของอะไรกันเสร็จเรียบร้อยก็แยกย้ายกัน สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า อาบน้ำกินข้าวอ่านหนังสือด้วย เพราะวันจันทร์มีสอบเนาะ ขนาดมาเที่ยวยังต้องอ่านหนังสือ <laughs> ก็ วันนี้ก็ขอจบกันเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ บาย
Two.
อันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่สิบสี่ สิบเอ็ดโมง ยี่สิบสาม เดี๋ยวจะออกไป หาอะไรกินระหว่าง รอรถ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีขึ้นรถตอนบ่ายสอง วันนี้อาจจะถ่ายไม่เยอะเพราะว่าไม่น่ามีอะไรให้ถ่ายเยอะ ยังไงเจอกัน ไป ก่อนอื่นก็ไปเช็คเอาท์โรงแรมก่อน
Few inches later.
ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสิบเก้านาที มาเดินเล่นเซ็นทรัลก็ได้ เฟรนช์ฟรายเอาไปกิน เดี๋ยวต้องเรียกรถหน่อยเพราะว่าฝนตก เรียกรถไปบขสกันต่อ เดี๋ยวขึ้นรถอีกบ่ายสอง ตอนนี้ก็บ่ายโมง จะยี่สิบละ ฝนยังตกเดี๋ยว น่าต้องเรียกรถ ไปเจอกันที่บขส นี่ก็ถึงบขสที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ขอไปแวะเซเว่นก่อน ซื้อน้ำ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงสี่สิบเจ็ด เราก็ต้องนั่งรอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวประมาณบ่ายสองก็น่าจะมาตรงเวลา นั่งรอรถกัน นั่งแถวๆนี้แหละ
Few moments later.
เนี่ยครับ รถก็มาแล้ว รอไม่นานเลย บ่ายโมงห้าสิบสองมาพอดี ขึ้นรถกันเลย ไป ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่ง ตอนนี้ก็ถึงบขสสกลเรียบร้อย ตั้งแต่บ่ายสองถึงหกครึ่ง นี่ก็ เพื่อนเรามารับแล้ว ไป กลับหอกันดีกว่า ไปครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันครับผม ขอบคุณที่มาส่งครับ ครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงห้าสิบหก เราก็ถึงห้องที่เรียบร้อยแล้ว ก็เมื่อกี้ก็เดินทางจากขอนแก่นตั้งแต่ บ่ายสอง ก็ถึง ถึงบขสก็หกโมงครึ่ง แล้วก็ถึง หอ หกโมงห้าสิบหกพอดี ก็ นี่ก็เป็นคลิป Vlog คลิปแรกของเรา ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่านี่ก็เป็น คลิปแรกของเราเหมือนกัน แถมเดินทางคนเดียวด้วย ก็ถ้าต่อไปก็เป็นจะเป็นดูบอลทีมอะไรหรือจะไปเยือนทีมอะไรก็ฝากกดติดตามไว้เลย เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Buku ramai lagi. Dia duduk sini kita buku ramai. เอาหน่อยนะนี่ เอาสามแต้มกลับบ้านให้ได้เว้ย ครับขอบคุณครับ ครับครับ ถ้ามีเงินถ้าไม่มีเงินไม่ต้องขึ้นพี่อยู่อย่างนี้สนุกจริงๆ
มันเหนื่อย
นี่ครับ แวะซื้อไก่ทอดหาดใหญ่ ที่จังหวัดขอนแก่น